มี 1 หน้าจอแต่มี 2 อุปกรณ์ ไม่อยากสลับสาย HDMI ไปมา แล้วจะต้องทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมมดจาก Smodster นะครับ แล้ววันนี้นะครับมดก็จะมาพูดถึงนี่เลยนะครับ Vention นะครับ HDMI Switcher นะครับ ซึ่งมีหลักการทำงานนะครับ นั่นก็คือมีทั้งการทำงานแบบ one in two out นะครับ แล้วก็มีการทำงานแบบ two in one out นั่นเอง แต่ที่เราจะมาทดลองให้ทุกคนได้ดูนะครับ วันนี้จะเป็นการทดลองแบบ two in one out นั่นหมายความว่าการใช้งาน 2 อุปกรณ์ให้ออกหน้าจอที่เรามีหน้าจอเดียวครับ ซึ่งหลักการทำงานจริงๆนะครับไม่ได้หมายความว่า 2 อุปกรณ์นะครับจะแสดงผลพร้อมกันที่หน้าจอเดียวนะครับแต่หมายความว่านะครับเราสามารถสลับอุปกรณ์ในการแสดงผล โดยที่เรานะครับไม่ต้องถอดสาย HDMI นะครับสลับไปมานั่นเอง และทำไมนะครับมดถึงเลือกเจ้า Vention HDMI Switcher นะครับก็ต้องบอกนะครับว่ามันมีราคาที่ถูกมากนะครับ ราคาจริงๆเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 200 กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ซื้อในช่วงโปรโมชั่นเนี่ยสามารถได้ในราคาที่100กว่าบาทเลยนะ เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะไปแกะกล่องเจ้า Vention กันนะครับ และก็ทดลองใช้งานให้ดูเลยนะครับ ว่าแกะกล่องแล้วออกมาใช้งานเลยเนี่ยมันสามารถใช้งานได้จริงๆไหมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ และนี่นะครับก็คือหน้าตาของกล่องเจ้า Vention นะครับ HDMI Switch นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวมดเองนะครับก็สั่งมาจาก Shopee Mall นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มั่นใจได้นะครับว่าเป็นของแท้แน่นอนนะครับ ซึ่งกล่องก็จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าภายในกล่องเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับ แกะยังไงล่ะ โอเคนะครับ มันจะมีสติกเกอร์ซีลมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอุปกรณ์ที่สั่งมาจะต้องไม่มีรอยแกะหรือว่าอะไรนะครับ ก็มั่นใจได้ว่าอุปกรณ์ข้างในเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายนะ โอเคครับ สำหรับภายในกล่องนะครับคร่าวๆนะครับ ก็จะมีแค่นี้เลยนะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ แบบนี้นะครับ 2 อันนะครับ แล้วก็มีเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัว HDMI switch ของเรานั่นเองนะครับ แอบแกะยากเหมือนกัน นะครับ นี่นะครับ แค่นี้เลยนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องต้องบอกนะครับว่าตัววัสดุเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างสวนทางกับราคานะครับ เพราะว่าวัสดุเนี่ยทำมาดีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไดคัตขอบหรือว่า ดีไซน์นะครับ ก็จะมีด้านหนึ่งนะครับที่เป็น HDMI นะครับ 2 อันแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็น HDMI 1 อันแบบนี้นะครับ และตรงกลางนะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับสวิตช์นั่นเอง คราวนี้นะครับถ้าอุปกรณ์มีมาแค่นี้นะครับ นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราจะต้องซื้อเพิ่มนะครับ นั่นก็คือสาย HDMI นั่นเองนะครับ มดก็ได้ทำการซื้อมาแล้วครับ นี่เลยนะครับ อีก 2 เส้นนะครับ เพราะว่าเดิมเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นยี่ห้อ Vention เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าซื้อรวมๆกันนะครับ มันก็จะได้ส่งทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็จะได้สินค้าพร้อมกันด้วยครับ ต่อมานะครับมดจะทดลองโดยการใช้เจ้า Nintendo Switch นะครับสลับกับเจ้าโน้ตบุ๊กนะครับ ดูซิว่ามันจะสามารถทำงานได้ไหมนะครับ โดยอันดับแรกนะครับ เราจะต้องมี HDMI นะครับ 1 เส้นนะครับ ที่ต่อจากหน้าจออยู่แล้วนะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ ที่ต่อออกจากหน้าจออยู่แล้ว นะครับ ตัวที่หน้าจอนะครับก็จะต้องต่อเข้ากับด้านที่เป็นด้านเดียวนะครับ เป็นด้านเดียวนี้นะครับโอเค เสียบเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับเราจะเอาอุปกรณ์ที่1นะครับ เสียบเข้าไปในช่องที่1นะครับ อุปกรณ์ที่ 1 ของเรานะครับ นั่นก็คือจอโน้ตบุ๊กของเรานั่นเองนะครับ เราก็ทำการเอา HDMI นะครับ ต่อนะครับเข้ากับโน้ตบุ๊ก1ด้านนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ มาเสียบเข้ากับช่องที่1นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับปุ๊บดูนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับว่าถ้าเกิดว่าจอมันไม่ขึ้นนะครับ มันจะมีไฟบอกสถานะตรงนี้นะครับ ทุกคนว่าตอนนี้ไฟเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ ถ้ามันอยู่ที่ฝั่งขวา แสดงว่าสวิตช์เนี่ยนะครับมันแสดงผลฝั่งขวาอยู่ ซึ่งตอนนี้ฝั่งขวาเราไม่ได้เสียบอะไรใช่ไหมครับ เราก็ต้องกดสวิตช์นะครับเพื่อสับมาที่ฝั่งซ้ายนะครับ จอเราก็ติดแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองนะครับ โดยการเสียบอุปกรณ์ที่ 2 เข้าไปนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ 2 ของเรานะครับ นั่นก็คือเจ้า Nintendo Switch นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเจ้า Nintendo Switch เนี่ยนะครับ เมื่อเสียบเข้าไปแล้วมันจะแสดงผลไหมนะครับ ก็เอาสายนะครับด้านหนึ่งต่อของ Nintendo Switch นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ มาเสียบที่ช่องที่ 2 นะ ตอนนี้นะครับเข้า 2 สายแล้วเรียบร้อยนะครับ ลองสวิตช์ดูนะครับ ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับจอ Nintendo Switch มาแล้วนะครับ คราวนี้ถ้าจะกลับไปใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ ก็แค่กดตรงนี้นะครับ ก็จะไปใช้งานคอมพิวเตอร์ได้นะครับ กดอีกหนึ่งทีนะครับ ก็กลับมาใช้งาน Nintendo Switch ได้แล้วนะครับ ง่ายมากเลยนะครับทุกคนแค่นี้เองนะครับ
ต่อมานะครับมดจะทำการทดลองนะครับ โดยใช้ iPad Pro นะครับ
สำหรับเจ้า iPad Pro นะครับทุกคนเนื่องจากว่าไม่มีช่อง HDMI นะเราก็จะต้องยุ่งยากนิดนึงนะครับ ก็คือเราจะต้องมีตัวนี้นะครับเป็นตัว Hub นะครับสำหรับต่อ HDMI นั่นเองนะครับ เราก็ทำการเสียบเข้าไปเลยนะครับสำหรับสายนะครับที่เราต่อไว้ตอนแรกแล้วนะครับ อันนี้นะเราก็จะทำการนะครับไม่เอาออกนะครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวมดจะลองเอาสายของเจ้า Nintendo นะครับมาต่อเข้าที่ฮับอันนี้เลยนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับนะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองนะครับ มาลองกดสวิตช์ดูนะครับ ว่ามันจะแสดงผลหน้าจอของ iPad ได้ไหมนะครับ ได้นะครับ สามารถแสดงผลหน้าจอของ iPad ได้นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์นะครับที่สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ HDMI ที่มดนำมาเสนอให้ทุกคนดูในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูนะ ยังไงนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้มดด้วยนะครับ โดยการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับหรือคอมเมนต์นะครับสิ่งที่อยากรู้นะครับเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดในเรื่องของช่องทางที่เราจะสามารถไปซื้อได้นะครับมดก็ได้ทำการใส่ไว้ที่ใน description ข้างล่างแล้วเรียบร้อยนะครับ ยังไงนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย